สวัสดีเช้าวันที่ 3 นะคะ วันนี้พวกเราตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เราตื่นมาพบว่าหิมะตกทั่วทางซัปโปโรเลยนะคะ ซึ่งในพยากรณ์อากาศเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าที่ซัปโปโรจะมีหิมะตกเนาะ มันก็เลยเซอร์ไพรส์เรามากเลยนะคะ วันนี้เราจะไปจอยทัวร์ one day trip กับ Klook นะคะ ที่จังหวัด Asahikawa กับจังหวัด Furano นะคะ เราจะไปดูเพนกวินพาเหรดที่สวนสัตว์อาซาฮิยามะนะคะ แล้วก็ไปดู Shirahige Waterfall กับ Ningle Terrace ที่ Furano นะคะ ก็ไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้ซูซูกิโนะหิมะตก เอ้ย ซัปโปโรหิมะตก ตั้งแต่เรามาวันนี้เป็นครั้งแรกที่หิมะตก เรากำลังจะเดินไปที่โรงแรมเลอิไปขึ้นรถบัสไป Asahikawa ดูเพนกวินพาเหรด หิมะตก
0 องศา มีป้ายอยู่ข้างบน
ไหน โอ้0 องศาจริงด้วย happy โทคิวเลอิตรงนั้นไง เห็นไหม
หืม
โทคิวเลอิ Hotel เห็นไหม
น่ะ คือตรงนู้นเหรอ
ใช่ ว้าย อันนี้คือแยกซูซูกิโนะทุกคน
หันหลังกลับไป
หิมะตกอยู่แยกซูซูกิโนะ ซัปโปโร0 องศา หิมะตก อยู่ซุนากาวะ rest area
เอ้ยความสุขมาก
มีความสุขไหม
เจอแล้วเจอแล้วปะ
สนุกไหม
จัดหมวกไม่ใส่ป้าทำไมไม่ใส่หมวก
สนุกไหม
ว้าสุดยอด
หิมะเต็มเลย อยู่ซุนากาวะ rest area กำลังเดินทางไป Asahikawa หิมะตกหนักมากหิมะโปรยปลาย หิมะนุ่มๆ
Okay, and then after they open the gate, just wait for me 10 seconds, okay? And then I explain to the customer where is our exit, and then you can go everywhere you like, okay? Remember, okay? Please remember, if the customer at the area about near the penguins, you walk back to the east gate entrance at least 15 minutes, okay?
หิมะตก อยู่ Asahikawa Zoo
ถ่ายรูปกันเพื่อนถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช่ไหมพาไปอีก
หิมะตก หิมะตกหนักแล้ว
นะแง้วนะเงยกล้องขึ้นหน่อย ไม่ถึง มันจะเห็นหิมะไหมนะในนั้น
โอเค ไม่รู้เหมือนกันมองไม่เห็นเลย
โอ้แรงแรง แรง
แล้วเราก็จะเปียกปอนแล้วเราก็จะเป็นแบบนี้
อย่างนี้กันน้ำไหม
ไม่กัน เอาออก เดี๋ยวเอาออก โอเค
Heavy snow heavy snow
Just have a look. Behind this building is our, hello, listen to me, just 10 seconds. Behind this building is the
Asahikawa Zoo อาจจะไปดู Penguin Walk หิมะตกหนักมาก สวยแบบสวยที่สุด สวยสุดๆไปเลย เป็น powder snow เลย
ตู้เย็นตู้เย็น
อยากถ่ายรูปตรงนี้ พี่น้องถ่ายรูป ระหว่างที่เราเดินไปชม Penguin Walk นะคะ แล้วก็จะถ่ายเป็นภาพบรรยากาศของสวนสัตว์อาซาฮิยามะให้ดูคร่าวๆนะคะ แล้วก็จะมาเล่าประวัติของสวนสัตว์อาซาฮิยามะให้ฟังนะคะ สวนสัตว์อาซาฮิยามะนะคะ เป็นสวนสัตว์ที่ตั้งอยู่บน Mount Asahi นะคะ จังหวัด Asahikawa นั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Asahiyama Zoo นั่นแหละนะคะ สวนสัตว์อาซาฮิยามะนะคะ เป็นสวนสัตว์ที่โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการจัดแสดงสัตว์ที่เป็นสัตว์ในฤดูหนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น polar bear หรือว่าหมีขั้วโลกนะคะ แล้วก็จะมีเพนกวิน มี red panda นะคะ แล้วก็มีกระต่ายแบบเป็นกระต่ายหิมะนะคะ แล้วก็จะมีแมวภูเขาหรือว่าที่เรียกว่า Pallas cat นะคะ แล้วก็จะมีสัตว์ประเภทอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ local ของฮอกไกโดที่เป็นมาสคอตของฮอกไกโดเลยนะคะ ก็คือเป็นนกที่ชื่อว่าชิมาเอนากะ ก็จะอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้ด้วยนะคะ สามารถมาดูกันได้นะ ซึ่งส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญของสวนสัตว์อาซาฮิยามะเลยนะคะ ก็คือเป็น Penguin Walk นะคะ เป็นไฮไลท์ในช่วงฤดูหนาวที่โด่งดังมากๆนะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาดูนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ ก็คือ Penguin Walk นั่นเองนะคะ ซึ่ง Penguin Walk เนี่ย จะจัดเฉพาะในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะคะ จะเป็นช่วง ปลายเดือนธันวาถึงต้นเดือนมีนาเท่านั้นนะคะ โดยการจัดแสดงเนี่ยจะจัดแสดงทั้งหมด 2 รอบนะคะ ต่อวันก็คือจะเป็นรอบ 11 โมง 1 รอบนะคะ เป็นรอบเช้ากับรอบบ่าย 2 ครึ่งนะคะ เป็นรอบบ่าย โดยที่พวกเรามากันตอนรอบเช้านะคะ ถ้าเกิดมากับทัวร์เนี่ยทันแน่นอนนะคะ ก็คือเราจะมาถึงที่สวนสัตว์เนี่ยก่อน 10 โมงครึ่งนะคะ พอสวนสัตว์เนี่ย เปิดนะคะ เราก็จะเข้ามาแล้วก็ต้องมุ่งหน้าไปที่ ตรงโซนจัดแสดง Penguin Walk เลยนะคะ เพราะว่า มันต้องใช้เวลาในการเดินพอสมควรนะคะ จากข้างหน้าสวนสัตว์เนี่ยเดินมาถึง Penguin Walk เนี่ย จาก 10 โมงครึ่งที่เขาเปิดนะคะ ถึง 11 โมงรอบของ Penguin Walk เนี่ย เรามีเวลาเดินแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันค่อนข้างไกล แล้วก็เป็นภูเขานะคะ แล้วก็หิมะเยอะด้วย ใช้เวลาเดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนเผื่อเวลากันหน่อยเนาะ แล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าที่สวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยมันเป็นสวนสัตว์ที่จัดอยู่ในบริเวณ ภูเขานะคะ ก็จะลื่นนิดนึงนะคะ ก็ให้เตรียมรองเท้า snow boot อะไรอย่างนี้ อุปกรณ์กันหนาวต่างๆเนี่ย เพราะว่าเราต้องอยู่ outdoor ทั้งวันนะคะ ก็ให้เตรียมอุปกรณ์กันหนาวมาอย่างเต็มที่เลยนะคะ ก็ รู้ข้อมูลคร่าวๆกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ตรงโซนจัดแสดงเพนกวิน แล้วก็ไปดูน้องเพนกวินกันเลยนะคะ
เดินผ่านพ้นเลย
เดินผ่านต้นหัวเสือก นี่ไงนี่เส้นทางเขานี่ คือยาปากกาบอกอยู่เลยน้ำเสียงเนาะ นี่เทียบถึงน้ำเต่าเสือก
ก็กินหิมะ อ่ะกินหิมะ
เราไปดูเพนกวินตอนนี้ก็หนาวหนาวตั้งเนาะ เทียบเบิร์นเนาะเพนกวินน้อยนะ
ใช่
ตั้งแรกต้นแรกเห็นจากทะเลนะ
ないようにお願いいたします。Please keep your camera and hands outside of the red line.
何も取れてない。
おい、おいまだよ。
あ、聞いてる。私読んでた。
ほら、かわいい。
あ、見学に。
かわいい。かわいい。かわいい。
赤い線から一歩下がってお待ちください。
かわいい。ね、かっこいい。
うん。
来てる。
本当だ。
来てる。かわいい。けど少しきつい。うん。ちょっと下がって
見て、見た？
なんで？
怖いか。怖い？うん。
水色の人の後ろ？あ、来た来た来た。
来いよ。
かわいい。ね、花も。
かわいいね。一人やばくない？一人やばい。
カメラの線の外側でお願いします。Please keep behind the line, behind the line.
ちょっと足。
Line.
Ice bear.
見ちゃって見ちゃって。
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Herb Garden Furano นะคะ เรามากินข้าวเที่ยงกันที่นี่นะคะ ทุกอย่างจะอยู่ในราคาของทัวร์หมดแล้วนะ อาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็อร่อยมากๆเลยอย่างที่เห็นเลยก็คือถ่ายคลิปวิดีโออะไรก็คือไม่ทันเลยนะคะ หิวมาก แล้วก็ที่นี่มีของฝากด้วยนะคะ แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะ
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you?
It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying it out. And this addiction isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself, 'cause I know.
มา
Okay, I see you 2:40, okay? The bus is not here.
ยูชิราฮิเกะ Waterfall อุ้ย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตก ชิราฮิเกะแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปดูน้ำตกเนาะ น้ำตกชิราฮิเกะนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่เมือง Biei นะคะ จังหวัดฮอกไกโดนะคะ ซึ่งเมือง Biei เนี่ยตั้งอยู่ติดกับ Asahikawa กับ Furano เลยนะคะ จริงๆแล้วเมือง Biei มีที่ท่องเที่ยวหลายที่มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดังๆเลยนะ ก็จะมี Christmas Tree นะคะ แล้วก็มี เป็นชิโรกาเนะ Blue Pond นะคะ แล้วก็จะมีที่นี่เนาะชิราฮิเกะ Waterfall ซึ่งเรามาแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ในโปรแกรมทัวร์ก็คือจัดมาที่นี่ที่เดียว ชิราฮิเกะ Waterfall นะคะ เป็นน้ำตกที่เกิดจากการรวมกันของ ธารน้ำนะคะ ที่มาจากภูเขา Biei นะคะ ไหลลงสู่ Biei River นะคะ ซึ่ง Biei River เนี่ยเป็นแม่น้ำที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นแม่น้ำที่ เป็นสี cobalt blue นะคะ ก็คือเป็นสีฟ้าแบบมรกตเลย สีฟ้าเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากแร่ธาตุภูเขาไฟนะคะ ที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะทำให้แม่น้ำ Biei River เนี่ยเป็นสีฟ้าเลยนะคะ ซึ่งยิ่งในช่วง winter แบบนี้นะคะ ที่ทุกอย่างเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ พอตัดกับ ความฟ้าของแม่น้ำ Biei River นะคะ ก็คือจะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามได้ต่อในคลิปเลยนะคะ
น้ำตก สีฟ้า ทีเดียวนะหนึ่งสองสามฟ้าค่ะนะ
อืม ให้น้ำตกอยู่ตรงกลาง
ดีโอ สวยไหม
สวยครับ
ต้องแต่ข้างหลังแหละข้างหน้า ว้าว
แต่ว่ามีปลากำลังลงไป อืม อืม ยังอีก
บ๊ายบาย ชิราฮิเกะ
บ๊ายบาย
ระวังนะครับระวังนะครับ กำลังเดินไป Ningle Terrace ตอนนี้เราอยู่ที่ Furano ฮึบ ทุกคนดูความพุ่มของหิมะ อยู่ Ningle Terrace อยู่ Ningle Terrace ครับ คนเยอะมากเลย
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying at all. And this addiction.
Isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself. 'Cause I know, I know, I know, I know that I would be dumb to let you go. So why would I follow you when you're the only thing unhollow me? Why would I try to hide the truth when I feel so empty without you?
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่บัสนะคะ เพื่อที่จะนั่งรถบัสของเราเนี่ยกลับไปที่ซัปโปโรนะสำหรับ one day trip กับ Klook นะคะ ที่มาที่ Asahiyama Zoo นะคะ เมือง Asahikawa แล้วก็ Shirahige Waterfall เมือง Biei นะคะ แล้วก็ Furano Ningle Terrace เนี่ยเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อย แต่อยากจะเก็บจุดไฮไลท์ของแต่ละจังหวัดให้ครบนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่มีผู้สูงอายุไม่สะดวกในการย้ายเมืองต่างๆนะคะ แต่ก็จะมีข้อเสียนะคะ ตรงที่เขาจะให้เวลาที่จำกัดมากๆนะคะ ในแต่ละสถานที่เนาะเพราะว่าทัวร์ก็จะต้องทำเวลานะคะ ให้ได้ดูครบทุกที่นะคะ ในเวลาที่จำกัดเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซัปโปโรเนาะ
บายบาย Furano กลับแล้วนะ บายบาย เจอกันที่ซัปโปโร กลับมาที่ซัปโปโรแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือหิมะตกหนักมาก เป็นหิมะที่ สวยๆแบบ นุ่มๆ ชิ้นใหญ่ๆ นี่เรากำลังไปกินชาบูกัน ร้านนี้นะคะ ชาบูชาบู
สำหรับร้านชาบูชาบูเมื่อกี้นะคะ เราไม่ได้จองมานะ เขาก็เลย fully book เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้วันนี้เราไม่ได้กินเนาะแต่ว่าเราจองเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนช่วงเย็นนะคะ จะกลับจากโอตารุแล้วก็จะมากินนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแผนนะคะ มากินอิซากายะนะคะ ที่ร้านอิโซมารุซุยซานนะคะ สาขาซูซูกิโนะนะคะ ร้านนี้ต้องต่อคิวนะคะ ต่อคิวสักพักหนึ่งเลย แต่ว่าร้านเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ สามารถมากินตอนไหนก็ได้เนาะ อาหารดีมากนะคะ ซีฟู้ดสดมาก แล้วก็ราคาดีมากๆนะคะ เมนูที่เราอยากจะแนะนำให้สั่งนะคะ ก็คือเมนูมันปูย่างนะคะ อร่อยมากๆเลย recommend เลยค่ะ
เป็นผู้ประสบภัยแบบสมบูรณ์
นี่ครับ
สวัสดีครับ เมื่อไหร่รถจะมาครับ
ไม่มาแล้วครับ ดึกขนาดนี้ แทมน่าจะหยุดวิ่งไปแล้วครับ
แต่เมื่อกี้แทมเพิ่งผ่านไปคันนึงนะ พี่หมีเจอหิมะท่วมแล้วนะ
หิมะท่วมไปไป
อูนิสองชนิดเป็นสองสี หวานมากๆ หวานเจี๊ยบเลย
สีเข้ม
อันนี้มันมีเพลงให้เลือกเลยว่าจะเอาเพลงไหน